สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thankzaki ครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาเล่าถึงนักเตะคนหนึ่งครับนะซึ่งนักเตะคนนั้นเนี่ยนะครับเพิ่งย้ายเข้ามาในพรีเมียร์ลีกครับกับทีมนิวคาสเซิลนะครับนักเตะคนนั้นคือทางด้านของ Sandro Tonali นั่นเองเพื่อนๆซึ่งได้เข้ามาจอยกับนิวคาสเซิลในค่าตัวประมาณ70ล้านยูโรเพื่อนๆโอ้โห ด้วยค่าตัวขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าพอย้ายมาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นสปอตไลท์ของทีมแล้วครับนะหลายคนครับจับจ้องมาที่นักเตะคนนี้ครับ Sandro Tonali ในส่วนของคลิปนี้ครับต้องขอบคุณทางด้านของคุณ GFaith Musou ด้วยครับนะที่ได้ทำการเรียบเรียงเนื้อหาเข้ามาทำให้เราได้เกิดคลิปนี้ขึ้นครับเพื่อนๆ ไปกันเพื่อนๆไปดูครับว่า Tonali เนี่ยเป็นมาอย่างไรครับทำให้นิวคาสเซิลต้องซื้อเขาเข้ามาเพื่อนๆ Tonali เนี่ยนะครับเกิดที่โรดิซานโดนะครับเนาะซึ่งเป็นลูกคนสุดท้องครับก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามใจนะ Tonali ครับนะค่อนข้างที่จะสนิทกับยายของเขาครับนะโนนาบีอาจีน่านะครับเนาะแล้วก็ยายของเขาเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้ Tonali ด้วยนะว่าซานโดรนะครับซึ่งซานโดเนี่ยนะครับมีที่มาจากชื่อของคุณตาที่เสียไปแล้วนะครับเนาะซึ่งในครอบครัวนี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณยายเนี่ยก็เลี้ยงดูทางหน้าของ Tonali เป็นหลักเนาะครอบครัวของคุณยายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเคร่งศาสนาเพื่อนๆวันหนึ่งครับนะศาสนสถานใกล้บ้านของ Tonali เนี่ยนะครับถูกเปลี่ยนนะถูกเปลี่ยนเป็นสนามฟุตบอลครับแล้วก็ Tonali เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเพื่อนๆนะ ใช้เวลาอยู่ในสนามฟุตบอลครับเล่นกับเพื่อนๆนะ มีการฝึกซ้อมฟุตบอลเพื่อเพิ่มความสามารถในด้านต่างๆครับทำให้ทักษะของ Tonali เนี่ยนะครับพัฒนามาเรื่อยๆต่อมาครับ Tonali เนี่ยนะครับน้องได้เข้าเรียนโรงเรียนใกล้ๆกับโบสถ์นะการให้สัมภาษณ์ของครูผู้สอน Tonali เนี่ยก็ได้บอกว่า Tonali เนี่ยนะครับให้ความสนใจเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยมากกว่าการเรียนในห้องอีกเพื่อนๆนะแหมนักบอลส่วนใหญ่ก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆนะครับนะจนบางครั้งเนี่ยนะครับนะ Tonali เนี่ยก็ไม่ยอมเข้าห้องเรียนเลยนะแล้วก็ไม่ทำการบ้านเลยฮะเล่นแต่ฟุตบอลนะแล้วก็ต่อมาครับ Tonali เนี่ยพอเขาเริ่มอายุ5ขวบเนี่ยนะครับ Tonali ได้ทำการเข้าร่วมทีมฟุตบอลแซนโรโกเอ็กตี้ฮะ นะครับเนาะซึ่งแซนโรโกเอ็กตี้เนี่ยเป็นทีมที่อยู่ใกล้กับบ้านของเขานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับคุณยายก็คอยไปรับไปส่งนะไปดูแลแบบให้กำลังใจ Tonali นะครับแล้วทางด้านของจีน่าครับคุณแม่ของ Tonali เนี่ยนะครับเนาะก็ให้กำลังใจด้วยนะครับเนาะทั้งคุณยายทั้งคุณแม่เนี่ยนะครับนะส่งเสริมให้ Tonali เนี่ยนะครับเอาดีไปทางด้านของฟุตบอลเลยนะเพื่อนๆนะนักฟุตบอลนะที่เป็นหนึ่งในดวงใจนะครับนะของ Sandro Tonali เนี่ยนั่นก็คือทางด้านของเจนาโร กราสตูโซนะครับซึ่ง เป็นนักเตะระดับตำนานของทีม AC มิลานนะเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นเหตุผลที่ว่าเนี่ยฮะทางด้านของกัสตูโซเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ Tonali เนี่ยนะครับชอบที่จะเล่นฟุตบอลเรามาดูสไตล์การเล่นของ Tonali กันหน่อยเพื่อนๆนะว่าเป็นอย่างไรกับสำหรับนักเตะคนนี้ครับในสื่อต่างๆเนี่ยทั้งฝั่งของอิตาลีนะครับเนาะหรือว่ารายงานต่างๆก่อนที่นิวคาสเซิลจะซื้อตัวมาเขามาเนี่ยนะครับนะสื่อต่างๆในอิตาลีเนี่ยก็บอกทางด้านของ Tonali ว่าสไตล์การเล่นเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับอันเดรเปียโรนะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับนะการขยับตัวเพื่อเข้าไปซ้อนเพื่อนร่วมทีมนะครับนะลักษณะท่าทาง ยิ่งถ้าเกิดทรงผมสมัยเบสชาเนี่ยโอ้โหดูผ่านๆนี้นึกว่าเปียโรมาเกิดใหม่เลยเพื่อนๆนะครับ รวมถึงตำแหน่งด้วยนะที่เล่นคล้ายกับเปียโรครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง CM หรือ CDM ซึ่ง Tonali เนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความเร็วมีความแข็งแรงและมีพลังที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถวิ่งได้เยอะเพื่อนๆและด้วยความที่ Tonali เนี่ยนะครับมักจะส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมในจังหวะที่สวยๆไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลยาวนะครับนะหรือจะเป็นอาแปะนะครับนะที่ทำให้เพื่อนร่วมเกมเล่นง่ายเนี่ยนะครับทำให้ Tonali เนี่ยนะครับนะถูกยกย่องว่าเป็นกองกลางที่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ดีครับบ่อยครั้งนะครับนะ Tonali เนี่ยก็ถูกจับนะให้ไปเล่นในตำแหน่ง CM นะครับเนาะและก็ CDM ในระบบ 4-3-3 นะครับซึ่งในระหว่างที่เขาเล่นให้กับเบสชาเนี่ยนะครับนะในเซเรบีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่ในฤดูกาลปี 2017-2018 เนี่ยเขาเนี่ยนะครับ Tonali มีอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นเพื่อนๆซึ่งในฤดูกาล 2017-2018 เนี่ยนะครับ Tonali เนี่ยช่วยทีมทำไป 2 ประตูและ 2 อาสซิสต์ครับซึ่งจากผลงานตรงนี้เนี่ยที่เป็นเด็กขึ้นมาใหม่เนี่ยทำให้ Tonali เนี่ยนะครับนะเป็นที่รู้จักของเพื่อนร่วมทีมและเป็นที่รู้จักของแฟนบอลมากยิ่งขึ้นครับในฐานะนักเตะที่สามารถส่งบอลไปไกลๆได้ดีนะมีความแม่นยำในการส่งบอลและเป็นคนที่ยิงฟรีคิกและเตะมุมด้วยเพื่อนๆเรียกได้ว่าได้รับบทบาทเยอะพอสมควรครับนะสำหรับ Tonali ในเบรชาซีซั่นแรกครับนอกจากนี้ครับ Tonali เนี่ยมักจะถูกเอาไปเปรียบเทียบกับอันเดรเปียโรอยู่บ่อยๆครับนะนอกจากเปียโรแล้วเนี่ย Tonali เนี่ยยังถูกยกไปเปรียบเทียบกับทางด้านของสตีเฟนเจอราร์ดของลิเวอร์พูลและทางด้านของลูก้าโมดริก ของเรอัลมาดริดด้วยเพื่อนๆนะครับในปี 2019 ครับนะ Tonali เนี่ยนะครับถูกทางยูฟ่าเนี่ยนะครับนะเสนอให้เป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมในฤดูกาลปี 2019-2020 เป็นรางวัลประมาณแบบ Golden Boy เพื่อนๆนักเตะแบบที่เกิดขึ้นมาได้โชว์ผลงานเกิดขึ้นมาได้ในซีซั่นนั้นเดี๋ยวเรามาดูประวัติการค้าแข้งของ Sandro Tonali หน่อยครับนะว่าเป็นมาอย่างไรครับในปี 2017 2000 ถึงปี 2019 เนี่ยนะครับก็เล่นให้กับเบชชานะครับ Tonali เนี่ยนะครับประเดิมสนามแมตช์แรกให้กับทางด้านของเบชชาเนี่ยในวันที่ 26 สิงหาคมปี 2017 นะเพื่อนๆนะด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นครับ17 ปีเพื่อนๆนะเล่นให้กับเบชชาแล้ว ซึ่งในการแข่งขันนั้นๆเนี่ยนะครับนะ Tonali โดนนั่งเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ทีมเนี่ยก็แพ้ให้กับทางด้านของอาเวรีโนไป2-1ครับต่อมาครับในวันที่ 28 เมษายนปี 2018 ครับ Tonali ได้ทำประตูแรกในการเป็นนักเตะอาชีพนะเพื่อนๆนะและทำให้ทีมครับชนะในการแข่งขันที่เจอกับทางด้านของซาเลอร์นิตาน่าครับไปด้วยสกอร์4-2นะโดยในฤดูกาลแรกอันนี้ของเขาเนี่ยนะครับเนาะก็ได้ลงเล่นไปทั้งหมด 19 นัดทำได้ 2 ประตู 2 อาซิสต์ครับก่อนที่ในซีซั่นต่อมาเนาะก็ได้นำทางด้านของเบชานะเลื่อนชั้นจากเซเรียบีไปเซเรียอาครับเพื่อนๆมาในฤดูกาลที่ 2 ของเจ้าตัวครับในปี 2019 ถึง 2020 บนเวทีเซเรียอาครับ Tonali เนี่ยนะครับนะได้ลงแมตช์แรกในเซเรียอาเนี่ยในวันที่ 25 สิงหาคมปี 2019 เพื่อนๆด้วยวัย 19 ปีฮะแล้วก็เป็นเบชาครับที่ได้รับชัยชนะเหนือทางด้านของกายารีไปด้วยสกอร์1-0นะในแมตช์นั้นต่อมาครับในวันที่ 29 กันยายนครับทางด้านของ Tonali ได้แอสซิสต์ให้กับมาริโอบาโรเตรีครับนะหรือที่เราเรียกเขาว่าเกียนโอนะครับนะจากการเตะมุมให้กับทางด้านของบาโรเตรีครับนะก่อนที่บาโรเตรีเนี่ยจะสามารถทำประตูได้นะแต่ว่าแมตช์นั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไปเจอของแข็งครับไปเจอกับนาโปลีทำให้แมตช์นั้นเนี่ยนะครับเบชาแพ้ให้กับนาโปลีไป2-1เพื่อนๆในแมตช์นั้นเนี่ยนอกจากบาโรเตรีที่ทำประตูได้แล้วเนี่ยนะครับนะก็เป็นทางด้านของ Tonali เนี่ยนะครับนะได้ยิงเต็มแรงนะยิงแบบแรงมากๆครับนะจากนอกกรอบเขตโทษฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ประตูอยู่ดีนะเพื่อนๆนะเพราะว่า VAR เนี่ยตัดสินว่าประตูที่เขายิงเนี่ยไม่เป็นประตูฮะแต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆนะในวันที่ 26 ตุลาคมครับนะ Tonali ก็ได้ทำประตูแรกนะในเซเรียอาครับด้วยการยิงฟรีคิกระยะไกลครับใส่เจนัวแม้ว่าเขาจะยิงได้นะครับนะแต่เบชาของเขาก็ยังไม่สามารถชนะเจนัวไปได้ครับแล้วก็แมตช์นั้นเนี่ยนะจบไปด้วยสกอร์3-1ครับ เสียดายเพื่อนๆฮะในแมตช์นั้นครับมาที่จุดเปลี่ยนสำคัญของ Tonali ครับนะในการที่ Tonali เนี่ยนะครับถูกยืมตัวไปเล่นที่ AC มิลานครับในวันที่ 9 กันยายนปี 2020 ครับ Tonali ครับได้เข้าร่วมทีม AC มิลานครับด้วยสัญญายืมตัวระยะยาว 1 ปีครับเพื่อนๆนะซึ่งสัญญานี้ครับนะทางด้านของ AC มิลานเนี่ยนะครับจะต้องจ่ายเงินให้เบชาเนี่ยเป็นเงินค่ายืมประมาณ 10 ล้านยูโรเพื่อนๆนะซึ่งในระยะสัญญาเนี่ยนะครับนะก็ระบุไว้อีกครับว่าถ้าเกิดว่า AC มิลานเนี่ยนะครับนะอยากจะซื้อขาด Tonali ไปร่วมทีมเนี่ยนะครับนะ AC มิลานจะต้องจ่ายเงินให้กับเบชาครับที่ 15 ล้านยูโรครับพร้อมกับโบนัสอีก 10 ล้านยูโรเนาะทางด้านของ Tonali เนี่ยก็จะได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 2 ล้านยูโรต่อปีครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่า AC มิลานจะซื้อขาดเนี่ยจะต้องจ่ายราวๆประมาณ 25 ล้านยูโรนะเพื่อนๆนะแล้วก็หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยนะครับนะได้ย้ายไปอยู่กับ AC มิลานได้เพียงแค่ 3 วันครับนะ ได้แค่ 3 วันเท่านั้นครับทางด้านของ Tonali เนี่ยก็ต้องลงไปเตะกระชับมิตรกับทีมเก่าของเขาอย่างเบชชา คือแบบแหมอารมณ์แบบวันจันทร์เนี่ยยังอยู่เบชชาอยู่เลยนะพอวันพฤหัสเนี่ยไปอยู่กับ AC มิลานแล้วต้องมาเตะกับเพื่อนร่วมทีมเก่าด้วยนะ นะครับในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับนะทางด้านของ AC มิลานเนี่ยก็เป็นการนำทัพโดยสเตฟานโน ปิโอลี่นะครับ Tonali เนี่ยเพื่อนๆได้ลงเล่นให้กับ AC มิลานอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ 17 กันยายนปี 2020 ครับซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยเป็นแมตช์ในศึกของยูโรปาลีกครับรอบแบ่งกลุ่มซึ่ง Tonali เนี่ยก็เหมือนเดิมมาสตาร์ทด้วยการเป็นนักเตะสำรองนะลงเล่นในนาทีที่ 83 ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเอซีมิลานเนี่ยได้นำทีมทางด้านของชามร็อกโรเวอร์ FC ไปแล้ว2-0นะครับผลงานยังไม่เกิดนะเพื่อนๆนะเวลาน้อยนิดฮะแล้วก็ต่อมาครับในวันที่ 21 กันยายนครับทางด้านของเปียรี่ครับตัดสินใจส่ง Tonali ลงในนาทีที่ 77 นะในศึกที่เอซีมิลานเนี่ยนะครับนะสามารถเอาชนะทางด้านของโบโลญญาไปได้ที่สนามของซานซีโร่ครับซึ่งตลอดฤดูกาลเนี่ยนะครับนะ Tonali เนี่ยได้ลงเล่นทั้งหมด 37 นัดและมี 23 นัดครับที่ Tonali ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งปิดฤดูกาลแรกกับ AC มิลานไปได้อย่างสวยงามครับสำหรับ Tonali ในฤดูกาล 2021-22 ครับทางด้านของ AC มิลานครับตัดสินใจซื้อ Tonali แบบซื้อขาดเลยนะแล้วก็ซีซั่นนี้ครับนะเป็นซีซั่นที่ Tonali ครับแจ้งเกิดกับ AC มิลานอย่างแท้จริงเพื่อนๆในวันที่ 8 ครับกรกฎาคมปี 2021 ครับทางด้านของ AC มิลานได้ตัดสินใจคว้าตัว Sandro Tonali ครับโดยใช้สิทธิ์การทำสัญญากับทีมเบชชานะเพื่อนๆจำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ AC มิลานยืม Tonali มาแล้วในสัญญาเนี่ยมีการแนบสัญญาซื้อขาดมาด้วยนะซึ่ง AC มิลานก็ใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะในการคว้าตัวเขาเข้ามาครับแล้วก็ AC มิลานครับได้เซ็นสัญญากับ Tonali ครับเป็นระยะยาวถึง 5 ปีเลยเพื่อนๆนะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับน้อง Tonali เนี่ยก็ถือว่าได้ทำตามความฝันของตัวเองเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะแล้วอย่าลืมนะครับนะว่าขวัญใจของ Tonali เนี่ยนั่นก็คือทางด้านของกาสตูโซครับนะตำนานของ AC มิลานครับได้เล่นทีมเดียวกับตำนานได้เล่นตำแหน่งเดียวกับตำนานโอ้โหนะมันเป็นความฝันอย่างหนึ่งของนักเตะเลยครับเพื่อนๆนะการที่ Tonali เนี่ยนะครับนะได้เซ็นสัญญากับ AC มิลานเนี่ยแบบเซ็นขาดเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีเลยเพื่อนๆนะครับ Tonali ครับได้ทำการยิงประตูให้กับ AC มิลานเนี่ยครั้งแรกในวันที่ 29 สิงหาคมปี 2021 ครับโดยการยิงฟรีคิกนะซึ่งในนัดนั้นเนี่ยนะครับเอซีมิลานเนี่ยก็สามารถเอาชนะทางด้านของกายาลีไปได้ด้วยสกอร์4-1 ครับด้วยทักษะการยิงฟรีคิกของ Tonali เนี่ยถือว่าโอเคเลยครับเพื่อนๆนะในการทำประตูแรกของเจ้าตัวครับต่อมาครับในวันที่ 3 ตุลาคมครับนะที่สนามเกวิสนะครับของอาตาลันตาครับ Tonali นะครับได้ทำการแย่งบอลจากทางด้านของเฟรอยเรอร์ฮะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะก็นำลูกบอลเนี่ยเข้าไปยิงเองเลยฮะซึ่งเป็นลูกยิงที่ 2 ของเอซีมิลานด้วยนะเพื่อนๆนะทำให้ในเกมนั้นเนี่ยนะครับเอซีมิลานเนี่ยสามารถเอาชนะทางด้านของอาตาลันตาไปได้ด้วยฮะแฟนบอลเอซีมิลานแบบหวานเจี๊ยบฮะนะในจังหวะนั้นนะหลังจากนั้นครับนะผ่านการปรับตัวมาได้นะประมาณ 4-5 เดือนครับในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ปี 2022 ครับทางด้านของ Tonali ครับได้ทำการออกบอลให้กับลาฟาเอลเรอาครับก่อนที่ลาฟาเอลเรอาเนี่ยจะทำการนำบอลเนี่ยเข้าไปล่าตาข่ายยิงใส่อูดิเนเซ่ครับทำให้ Tonali ครับเป็นนักเตะกองกลางที่เด็กที่สุดนะที่ทำประตูได้มากกว่า 1 และแอสซิสต์ได้มากกว่า1นะเริ่มเกิดแล้วนะเพื่อนๆนะเริ่มเกิดแล้วครับสำหรับ Tonali ครับ แล้วในวันที่ 24 เมษายนครับในขณะที่ทีมเนี่ยเสมอกับราซิโอเพื่อนๆ Tonali ครับได้ทำการยิงประตูชัยให้กับทีมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับซึ่งลูกนี้เนี่ยนะครับส่งผลให้ AC มิลานครับขึ้นเป็นอันดับหนึ่งณตารางเวลานั้นเลยเพื่อนๆนะด้วยลูกสำคัญลูกนี้ของ Tonali ครับในวันที่ 8 พฤษภาคมครับซึ่งเป็นวันเกิดของ Tonali เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ทำการยิงประตูตีเสมอและก็ยิงประตูชัยนะให้กับทางด้านของ AC มิลานครับสามารถคว้าชัยชนะกับเวโรนาไปได้นะซึ่งทั้ง2ลูกที่ Tonali ยิงได้เนี่ยก็ได้รับการแอสซิสต์มาจากลาฟาเอลเรอานะซึ่งเป็นนักเตะปีกซ้ายอีกคนหนึ่งที่โอ้โหฟอร์มมาจัดเหมือนกันเพื่อนๆนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยลาฟาเอลเรอาก็เพิ่งทำประตูไปได้ในช่วงต้นเกมเนาะแต่ว่าลูกนั้นเนี่ยแม่ถูกตัดสินว่าล้ำหน้าซะงั้นฮะในการกลับมาได้รับชัยชนะในการแข่งขันนัดนี้ทำให้เอซีมิลานครับขึ้นเป็นจ่าฝูงของลีกโดยมีอินเตอร์มิลานอยู่อันดับที่2ครับและในฤดูกาลนั้นครับ Tonali ครับก็เป็นกองกลางที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้มากกว่า 5 ประตูเพื่อนๆตั้งแต่เปียโรเนี่ยนะย้ายออกไปจากเซเรียอาครับนะก็มี Tonali นี่แหละนะที่เข้ามาฉายแววครับในแดนกลางเพื่อนๆต่อมาครับนะในเดือนเดียวกันครับในช่วงปลายเดือนครับวันที่ 22 พฤษภาคมครับหลังจากที่เอซีมิลานครับสามารถเอาชนะทางด้านของซาซัวโรไปได้ด้วยสกอร์3-0ครับ Tonali ได้รับรางวัลครั้งแรกด้วยการลงเล่นนะทั้งหมด 36 เกมครับทำได้ 5 ประตูและ 3 แอสซิสต์ซึ่งผลงานของ Tonali ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับก็ได้ถูกจับตามองและเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลของเอซีมิลานใช่ไหมแฟนบอลในเซเรียอาแล้วก็แฟนบอลนอกลีกด้วยนะคือแบบเริ่มดังแล้วเพื่อนๆนะซึ่งทางด้านของแฟนบอลเอซีมิลานเนี่ยพอเห็นฟอร์ม Tonali แบบนี้เนี่ยพวกเขาก็หวังว่า Tonali ครับจะกลายเป็นตำนานของทีมคนใหม่นะในส่วนของเกมฟีฟ่า 21 เนี่ยก็เป็นภาคที่ Tonali เนี่ยเริ่มฉายแววในความเป็นเทพขึ้นมาแล้วนะเพื่อนๆนะใครที่เล่นภาค 21 เนี่ยผมเชื่อแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเคยซื้อ Tonali มาร่วมทีมแน่นอนในโหมด Career Mode นะเพื่อนๆและเกิดเหตุไม่คาดฝันครับเมื่อทางนิวคาสเซิลครับนะประกาศคว้าตัว Tonali ครับในวันที่ 3 กรกฎาคมปี 2023 ครับทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับน้องได้ประกาศคว้าตัวในการซื้อ Tonali นะเข้าไปร่วมทีมด้วยสัญญา 5 ปีค่าตัวประมาณ 70 ล้านยูโรเพื่อนๆซึ่งเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดครับของนักเตะอิตาลีนะครับเราอาจจะงงนะเพื่อนๆนะเฮ้ย Tonali เนี่ยนะครับย้ายมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยเจ้าตัวอยากจะย้ายหรือเปล่าหรือยังไงฮะก็ต้องบอกตามตรงว่าการที่ Tonali เล่นที่ AC มิลานเนี่ยมันคือการตอบโจทย์ความฝันเพื่อนๆมันคือการตอบโจทย์ความฝันของเขานะแต่ว่าทำอย่างไรได้ครับ AC มิลานก็ต้องการเงินเช่นกันนะครับนะด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโรเนี่ยเป็นค่าตัวที่ปฏิเสธได้ยากครับนะส่งผลให้การซื้อขายครั้งนี้เนี่ยมันเลยต้องเกิดขึ้นครับแม้ว่าทางด้านของ Tonali เนี่ยจะไม่เต็มใจย้ายมาที่นิวคาสเซิลแบบ 100% ก็ตามเพื่อนแต่ทำยังไงได้ครับเมื่อสโมสรเนี่ยนะครับนะขอให้ย้ายเนี่ยเพื่อแลกกับเงิน 70 ล้านยูโรเนี่ยเจ้าตัวก็ต้องย้ายแหละครับเนาะในวันที่ 18 กรกฎาคมครับนะ Tonali ครับได้ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลในครั้งแรกที่พบกับเรนเจอร์ซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยฟอร์มก็ยังไม่เข้าลงเข้ารอยสักเท่าไหร่ครับนะมันเป็นแมตช์กระชับมิตรเพื่อนๆแฟนบอลของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้เห็นฟอร์มกับตาตัวเองแล้วครับนะในวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาเพื่อนๆ Tonali ครับนะได้ช่วยทีมในการทำประตูใส่อาสตันวิลล่าครับซึ่งในการแข่งแมตช์นั้นเนี่ยโอ้โหแฟนๆนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับนะโอ้โหฟินจัดๆเลยนะมีกองกลางสุดเจ๋งครับมายืนคู่กับบูโน่กิมไรส์โอ้โหทำให้กิมไรส์ครับเล่นได้ง่ายขึ้นเพื่อนๆแล้วก็ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะดีด้วยครับนะโจลิงตันนะครับเนาะยืนกราบซ้ายบูโน่กิมไรส์ยืนตรงกลางแล้วก็ Tonali ครับยืนฝั่งขวาฮะทำให้เกิด3ประสานในแดนกลางที่โอเคเลยเพื่อนๆนะแล้วในแมตช์นั้นเนี่ยนะครับนะเจ้าตัวก็ยิงได้ด้วยใช่ไหมนะโอ้โหบอกเลยว่าแฟนบอลฟินจนแก้มปริเลยครับนะจบแมตช์นั้นสกอร์5-1ฮะแอสตันวิลล่าของพี่โลกิของเราเนี่ยนะครับนะต้านทานไว้ไม่ไหวแล้วฮะมาในส่วนของทีมชาติกันบ้างครับนะ Tonali ครับติดทีมชาติชุดเยาวชน U19 เนี่ยนะครับในปี 2018 ซึ่งแมตช์แรกที่ Tonali ได้ลงเนี่ยก็ต้องบอกว่าพ่ายให้กับโปรตุเกสไปนะในช่วงต่อเวลาครับด้วยสกอร์ 4-3 แต่หลังจากนั้นครับนะในวันที่ 21 มีนาคมปี 2019 ครับ Tonali นะก็ได้ลงสนามในชุดอิตาลี U21 เพื่อนๆนะซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยนะครับนะก็ได้เสมอกับออสเตรียไปนะครับนะในส่วนของทีมชาติชุดใหญ่ฮะเพื่อนๆตอนต้นปีเนี่ยเพิ่งติด U21 นะแต่ปลายปีครับนะในปี 2019 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ Tonali ครับถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกโดยทางด้านของโรเบโตมาชินีครับนะได้ไปส่องฟอร์มการเล่นของ Tonali ครับนะในชุด U21 ครับซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยนะครับนะเสมอกับทางด้านของไอซ์แลนด์ไปนะมากันในศึกยูโร 2020 ครับ Tonali ครับได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีครั้งแรกนะในวันที่ 15 ตุลาคมปี 2019 เพื่อนๆ โดยโดนส่งลงเป็นตัวสำรองครับซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยนะครับทางด้านของอิตาลีเนี่ยสามารถเอาชนะทางด้านของลิสเทนสไตน์ไปด้วยสกอร์ 5-0 เนี่ยซึ่งในเดือนถัดมา Tonali ก็ได้ลงแข่งกับบอสเนียแล้วก็ทางด้านของเฮเซโกวีนานะซึ่งทั้ง 2 นัดนี้เนี่ยนะครับอิตาลีก็สามารถคว้าชัยไปได้ 3-0 ทั้ง 2 เกมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับเรื่องเล่าของนักเตะ Sandro Tonali ครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันครับสำหรับคอนเทนต์ตรงนี้ต้องขอขอบคุณคุณจีเฟตมุสโซด้วยครับนะที่ได้ทำการเรียบเรียงเนื้อหาทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามช่องคุณจีเฟตมุสโซได้นะซึ่งเป็นช่องที่เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับเกมเช่นกันนะเพื่อนๆ <laughs> ซึ่งจะเป็นเกมในส่วนของเกมพวกเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบกันครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับเนาะหากเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนครับนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้ผ่าน2ช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Super Thanks และ Subscribe สมัครสมาชิกครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ